งจิตถามว่าเพราะอะไรมันจะไปเกิดได้ยังไงในเมื่อไม่ได้ปฏิบัติ ถ้ามองข้ามพลังจิตเนี่ยเข้านิพพานไม่ได้นะแต่ถ้าปฏิบัติตลอดนะอย่ามองข้ามพลังจิต พลังจิตคือการสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเนี่ยสำคัญมาก <coughs> สำคัญต่อความเป็นมนุษย์ สำคัญต่อการปฏิบัติโดยตรงหลายๆคนมองข้ามไงบอกว่าไปเอาแต่ไอ้ตำรามาอ่านยิ่งตำราพุทธวัจจนเนี่ยผมไม่นับถือเลยเพราะว่า มันมันสอนผิดวิธีอ่ะสอนให้คนแบบว่ากลายเป็นบ้าเป็นบอไปเลยเก็บ เอาไปให้หมดเลยค่ะอาจารย์นะเก็บให้หมดเลยนะจริงๆนะเขาบอกแล้วว่าเอาตรงๆนะว่าคนทุกวันเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่ฝึกพลังจิตกันอะแล้ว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 ไปอุปโลกเอาตำราขึ้นมาแล้วตำราเนี่ยมันขาดขาดตัวกรรมฐาน หนูเชื่อหลวงพ่อฤาษีหมดใจดีแล้วเจ้า นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะ ถามว่าหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงเป็นอรหันต์สัมพิทายานเลิศด้านฤทธิ์แม้แต่หลวงปู่หมุนผู้ท่องธุดงควัตรอ่ะก็ยังนับถือเลยนี่พูดตามจริง นะ แล้วบอกว่ามีในโลกนี้มีใครเป็นโลกวิทูมีคนถามท่านนะ ผมเป็นศิษย์วัดท่าซุงใช่ดีแล้ววิวัฒท่าซุงเนี่ยอย่างเนี้ยพระปัจเจกพุทธเจ้าขอบคุณนะครับสำหรับพลุ อ้าวเข้ามากันแล้วก็ตั้งคำถามได้นะครับนะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวตอบให้พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามถ้าใครจะดูดวงนะ <coughs> ถามว่าการดูดวงเนี่ย ไอ้สำหรับคนคนที่เป็นเป็นไอ้นี่นะ เป็นพระเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าห้ามแต่จริงๆอ่ะ มันไม่น่าห้ามหรอกเพราะว่าเป็นวิชาที่เอาไว้ช่วยคน ช่วยคน ผมเคยได้ยินเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องผีนะ เขาบอกว่าอะไรนะ ดวง ดวงตกมรณะเออ เขาบอกว่าเจอผีเข้าแทรกสิง เขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่ทำเราได้อะพูดผีวิญญาณนะดวงตกมรณะโอความรักโสดจะเจอคู่ไหมเดี๋ยวดูให้เจ้า ให้บอกว่าถ้าเจอก็เจอคนมีเครื่องแบบแต่เจอคนที่แบบแข็งทื่อ พยากรณ์เกิดจาก งัก บันทึกวิชาใช่สถิติเป็นสแตทวิทยาศาสตร์ครับใช่เป็นรอล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ท่านเป็นบรมครูสวัสดีครับท่านเป็นบรมครูตอนเย็นท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ โรงเรียนผมอะวัดมกุฏกษัตริย์อะเป็นเป็นโรงเรียนของรัชกาลที่สี่ทำไมเป็นรัชกาลที่สี่เพราะว่าเด็กนักเรียนทุกคนจะมีตามงกุฎแล้วก็มีเลขสี่อยู่ เขาเชื่อกันว่ารัชกาลที่สี่เป็นบรมครูโหราศาสตร์เป็นผู้รู้อาวากอ อาวากอเนี่ยมันจะเกิดจันทรุหรือสุริยุเนี่ยแหละท่านก็ขึ้นไปดูที่อาวากอท่านเป็นผู้คำนวณวิชาเศษพระจอมเกล้า นะถามว่าวิชาเศษพระจอมเกล้านี่แม่นมากราศีหนูจะมีแฟนเมื่อไหร่คะ ราศีธนูอ๋อผมไม่ได้